ล้นเกล้า เผ่าไทยศูนย์รวมใจคนไทยทั้งชาติขอ อภิวาทเบื้องบาทองค์ภูมิพล ยามใดไพร่ฟ้า ชาวประชายากจน ทรงห่วงกังวล ดังหยาดฝน ชโลมพื้นนา ถึงว่าป่าดงพฤกษ์ไพรพงทรงสู้ดันดน ถึงกายมองมน แดดฝนไม่คิดนำพา ร่วมสุขร่วมทุกข์ ทุกข์หรือสุขมีมา ทรงแผ่เมตตา ให้ชาวประชาชื่นใจ มิ่งขวัญดวงใจชาวไทยทั้งพ้อง พอแสงเรื่องรอง ผุดพองดังร่มโพ ใหญ่ พระบารมี เป็นที่ลือขานน้ำไกล ข้าบาทภูมิใจ ล้นเกล้าเผ่าไทยแห่งวงจักรี เหนือยิ่งสิ่งใด เหนือดวงใจชาวไทย เหมือนเป็นควันมิ่ง พักพิงยามทุกภัยมี ชาวไทยแห่นห่วง ยิ่งกว่าดวงชีวี แม้นใครคิดย่ำยีใต้ฝ่าธุลีขอพลีชีพแทน
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพุธที่ ยี่สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทรงแสวงหาความร่วมมือด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ กับสถาบันที่มีชื่อเสียงงานวิจัยทางคลินิกด้านมะเร็งของ University College London สถาบันที่มีความเชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของโลก โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบห้า นาที ตามเวลาท้องถิ่นของสหราชอาณาจักร ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย หก ชั่วโมง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี เสด็จไปยังสถาบันที่มีความเชี่ยวชาญด้านมะเร็ง University College London สหราชอาณาจักร โดยมีศาสตราจารย์คลาวดิโอ สเทิร์น ศาสตราจารย์ไมเคิล เฮาเซอร์ ศาสตราจารย์แครีเชสเตอร์ ดรเชนมิโนก เฝ้ารับเสด็จ ในการนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทรงนำคณะผู้บริหาร พร้อมด้วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ และรองประธานกรรมการบริหารโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ คณะนักวิจัยศึกษางานวิจัยระดับสูง โดยมีศาสตราจารย์เคอรี่เชสเตอร์ ผู้เชี่ยวชาญด้านการวิจัยมะเร็ง นำสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จไปยังห้องปฏิบัติการ ซึ่งเป็นงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของมะเร็ง ในด้านการสร้างภูมิคุ้มกันโรคมะเร็ง โดยเฉพาะการนำผลงานวิจัยในด้านภูมิคุ้มกันโรคมะเร็ง พันธุกรรมโรคมะเร็ง ไปใช้ในการแก้ปัญหากับผู้ป่วย ด้วยการค้นพบวิธีการวินิจฉัย และการรักษาที่เป็นองค์ความรู้ใหม่ โดยสร้างความร่วมมือระหว่างนักวิจัยที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ และนักวิจัยที่เป็นแพทย์ ที่ดูแลรักษาผู้ป่วยมะเร็งโดยตรง ทำให้สามารถนำผลการวิจัยไปพัฒนา และใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับผู้ป่วยได้เป็นอย่างมาก โอกาสนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทรงรับฟังการบรรยายสรุป โดยมีศาสตราจารย์คลาวดิโอ สเทิร์น ศาสตราจารย์ด้าน Anatomy and Developmental Biology กล่าวถึงประวัติความเป็นมาของ University College London ที่ก่อตั้งมานานกว่า สองร้อย ปี ตั้งอยู่ใจกลางกรุงลอนดอน โดยเป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยลอนดอน เป็นสถาบันการศึกษาแห่งแรกที่ก่อตั้งขึ้น เพื่อให้การศึกษาแก่ประชาชนทุกชนชั้น ทุกศาสนาด้วย เป็นสถาบันการศึกษาชั้นนำของโลก เปิดการเรียนการสอนหลายสาขาวิชา โดยเป็นมหาวิทยาลัยแพทย์แห่งแรกที่เปิดรับนักศึกษาหญิงเข้าศึกษาต่อ และทำงานร่วมกับสถาบันการแพทย์เฉพาะทาง ปัจจุบันเปิดรับนักศึกษาระดับแพทยศาสตร์บัณฑิตจากนานาประเทศ รวมถึงนักศึกษาจากประเทศไทย โดยรับนักศึกษาทั้งหมดปีการศึกษาละกว่า สามร้อย คน นอกจากนี้ทรง รับฟังการ
We need to understand, first of all,
บรรยายเกี่ยวกับผลงานวิจัยด้านประสาทวิทยา
the which
ตลอด จนการดำเนินงานของ
trained many of the leading
University College London
Pick was awarded the Nobel Prize for neuroscience is incredibly strong
จากศาสตราจารย์ไม เคิล ฮาวเซอร์ ศาสตราจารย์ที่ มีผลงานวิจัย
and diverse.
โดดเด่นด้านประสาท
Most recently, John O'Keefe,
วิทยา
a neuroscience range of different techniques,
พร้อมทั้งแนะนำเกี่ยวกับการดำเนินงานของ University College London ซึ่งเป็นสถาบันการศึกษาชั้นนำของโลก
and also Sam
เปิดการเรียนการสอนหลายสาขาวิชา มีการวิจัยและพัฒนาที่
programs
เน้นแก้ไข
um, across a very wide
ปัญหาที่เกิดขึ้นจริง
range of areas. Neuroscience, you see that, for example, the,
ในปัจจุบัน University College London
the world famous neuroscience the strongest theoretical
มีศิษย์เก่าที่ มีชื่อเสียง และยังเป็นสถาบันการศึกษาที่มีบุคลากรที่ได้รับรางวัลโนเบลจำนวน
to know more. Um,
ยี่สิบเก้า คน ปัจจุบันมีนักเรียนไทยที่ศึกษาอยู่ที่สถาบันแห่งนี้
so this slide is
ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด คน ในการนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทรงสนพระทัยการพัฒนาความร่วมมือในการแลกเปลี่ยนอาจารย์ นักวิจัย นักศึกษา ระหว่างวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ ซึ่งเป็นโรงเรียนแพทย์ใหม่ ในโครงการเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ เก้าสิบ พรรษา ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และพัฒนาหลักสูตรแพทยศาสตร์บัณฑิต ที่เน้นเรื่องงานวิจัยของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์กับ University College London โดยเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาได้เสด็จไปยังคณะเภสัชศาสตร์ University College London โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ มอบรางวัลชนะเลิศแข่งขันเรือใบ การแล่นใบข้ามอ่าวไทยเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสครบ ห้าสิบ ปีแห่งการทรงเล่นเรือใบข้ามอ่าวไทย เมื่อ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยเก้า วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกชุมพลปจุสานนท์องคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบรางวัลชนะเลิศแข่งขันเรือใบ การแล่นใบข้ามอ่าวไทยเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสครบ ห้าสิบ ปี แห่งการทรงเล่นเรือใบข้ามอ่าวไทย เมื่อ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยเก้า ณ ลานอนุสรณ์สถานหาดเตยงาม หน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีสำหรับการแข่งขันเรือใบเฉลิมพระเกียรติครั้งนี้เริ่มขึ้นเวลา หกนาฬิกา โดยแล่นเรือใบข้ามอ่าวไทย จากชายหาดหน้าโรงแรมรีเจนต์ชะอำจังหวัดเพชรบุรี ไปยังหาดเตยงาม อ่าวนาวิกโยธิน อำเภอสัตหีบ ซึ่งเป็นเส้นทางเดียวกับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเคยแล่นผ่าน ทั้งนี้เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้า ห้าร้อยเก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงเรือใบประเภทโอเคชื่อเวคาเพียงพระองค์เดียวจากหน้าวังไกลกังวลข้ามอ่าวไทยไปยังอ่าวสัตหีบซึ่งมีระยะทางประมาณ หกสิบ ไมล์ทะเลโดยทรงใช้เวลาในการแล่นใบถึง สิบเจ็ด ชั่วโมงเต็ม ในโอกาสนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงนำธงราชนาวิกโยธินปักเหนือก้อนหินใหญ่ที่ชายหาดของอ่าวนาวิกโยธินและทรงลงพระปรมาภิไธยบนแผ่นศิลาจารึก คณะบุคคลต่างๆและประชาชนทั่วไปเดินทางไปร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอพระองค์มีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ วันนี้ตลอดทั้งวันที่ศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังมีคณะบุคคลต่างๆและประชาชนทั่วไปทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดไปร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอพระองค์มีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์อาทิคณะลูกเสือชาวบ้านจังหวัดชัยนาทชมรมสายใจไทยจังหวัดพะเยาพลตรีสมศักดิ์ทรัพย์อนันต์เจ้ากรมการขนส่งทหารบกพร้อมคณะสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพิษณุโลกพลตรีพิชัยผลพันทินผู้บัญชาการศูนย์การเคลื่อนย้ายกองทัพบกและคณะคณะศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยหรือกศน.เขตคลองสานคณะค่ายนักเรียนทุนการศึกษาของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์พันตรีธนงฤกษ์อาวรณ์ผู้แทนหน่วยทำลายล้างวัตถุระเบิดกรมสรรพาวุธทหารบกสำนักการจราจรและขนส่งกรุงเทพมหานครคณะเครือข่ายความร่วมมือพัฒนาระหว่างชุมชนบนพื้นที่สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์พันเอกยุทธพงษ์คงนินผู้บังคับการกรมพัฒนาที่หนึ่งพร้อมด้วยข้าราชการและมวลชนของหน่วยกองพันพัฒนาที่หนึ่งจังหวัดราชบุรีชมรมครูเก่าโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีพระสงฆ์และชาวเมียนมาสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสิงห์บุรีชมรมคนรักในหลวงจังหวัดชลบุรีคณะพระครูปลัดสุทธิเมธีปิยศรีโลเจ้าอาวาสวัดจำปาสะเอิงตำบลโพนครกอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์และศูนย์ตุ๊กตาชาววังบ้านบางเสด็จโครงการในพระบรมราชินียานุเคราะห์วัดท่าสุทธาวาสตำบลบางเสด็จอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง นายกมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เป็นประธานในพิธีรับมอบเงินบริจาคจากบุคคลและหน่วยงานต่างๆที่ร่วมโดยเสด็จพระราชกุศลสมทบทุนมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ บ่ายวันนี้ณสำนักงานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานครนายขวัญแก้ววัชโรไทยนายกมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เป็นประธานในพิธีรับมอบเงินบริจาคจากบุคคลและหน่วยงานต่างๆที่ร่วมโดยเสด็จพระราชกุศลสมทบทุนมูลนิธิราชประชานุเคราะห์และมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมจำนวนห้ารายได้แก่บริษัท Advanced Wireless Network จำกัดคุณจิราพรเล้าทวีรุ่งสวัสดิ์บริจาคในชื่อทุนคุณพ่อสวัสดิ์คุณแม่วารีวันแสงสุรศักดิ์บริษัทเอเชียซอฟท์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนคณะผู้แทนบริษัทไฟฟ้าอุตสาหกรรมจำกัดคณะผู้บริหารบริษัท Apple Auto Auction Thailand จำกัดและคณะผู้บริหารบริษัทไทยโอริกซ์ลีสซิ่งจำกัด รวมรับมอบเงินโดยเสด็จพระราชกุศลจำนวน แปดล้านห้าแสนสี่หมื่น บาทถ้วนซึ่งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์จะนำเงินโดยเสด็จพระราชกุศลดังกล่าวไปใช้ในการให้การช่วยเหลือประชาชนทั้งในด้านการศึกษาด้านสาธารณภัยและการช่วยเหลือประการอื่นๆตามวัตถุประสงค์ของมูลนิธิต่อไป สำนักราชเลขาธิการจัดโครงการเผยแพร่พระราชกรณียกิจและโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริร่วมกับสื่อมวลชนเพื่อให้ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์พระราชกรณียกิจและผลสำเร็จที่ประชาชนได้รับจากโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ วันนี้ที่สถาบันสิริกิติ์สวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตสำนักราชเลขาธิการได้จัดโครงการเผยแพร่พระราชกรณียกิจและโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริร่วมกับสื่อมวลชนเพื่อให้ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์พระราชกรณียกิจและผลสำเร็จที่ประชาชนได้รับจากโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริซึ่งเผยแพร่ทางสื่อประเภทต่างๆรวมทั้งเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีและเพิ่มพูนเครือข่ายประชาสัมพันธ์ระหว่างสำนักราชเลขาธิการกับสื่อมวลชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งจะช่วยให้การเผยแพร่ข้อมูลในเรื่องต่างๆเป็นไปอย่างมีเอกภาพถูกต้องและเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ โดยจัดมีการบรรยายพิเศษในหัวข้อพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและแนวพระราชดำริด้านศิลปาชีพเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งได้รับเกียรติจากท่านผู้หญิงสุพรเพ็ญหลวงเทพนิมิตรรองราชเลขานุการในพระองค์สมเด็จพระบรมราชินีนาถไปถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจและแนวพระราชดำริ ซึ่งเป็นผู้มีโอกาสถวายงานใต้เบื้องพระยุคลบาทอย่างใกล้ชิดและเคยตามเสด็จสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงงานในหลายโอกาสอีกทั้งยังเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านผลงานศิลปาชีพอันทรงคุณค่าของแผ่นดินเป็นอย่างดี โดยได้พาคณะสื่อมวลชนเข้าเยี่ยมชมการทำงานของช่างศิลปาชีพสถาบันสิริกิติ์และพิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดินซึ่งจัดแสดงอยู่ณพระที่นั่งอนันตสมาคมเพื่อเสริมสร้างประสบการณ์แก่สื่อมวลชนให้เกิดความรู้ความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับแนวพระราชดำริด้านศิลปาชีพของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถอันจะเป็นประโยชน์ในการปฏิบัติงานเพื่อเผยแพร่พระราชกรณียกิจต่อไป รองราชเลขาธิการนำคณะหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานกำกับนโยบายการพัฒนาภาคใต้ศึกษาดูงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่จังหวัดเชียงราย วันนี้ณโครงการพัฒนาดอยตุงพื้นที่ทรงงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายท่านผู้หญิงบุตรีวีระไวยทยะรองราชเลขาธิการและรองประธานกรรมการสถาบันส่งเสริมและพัฒนากิจกรรมปิดทองหลังพระสืบสานพระราชดำริ นำคณะหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานกำกับนโยบายการพัฒนาภาคใต้จำนวน ยี่สิบหก คนศึกษาดูงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อนำไปเป็นแนวคิดในการพัฒนาและต่อยอดระบบการผลิตและการตลาดสินค้าทางการเกษตรในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ สำหรับโครงการพัฒนาดอยตุงก่อตั้งขึ้นตามพระราชประสงค์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ด้วยทรงเล็งเห็นถึงปัญหาด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมบนดอยตุงคือความยากจนและการขาดโอกาสในการดำรงชีวิตจึงมีพระราชดำรินำผืนป่ากลับคืนสู่ดอยตุงเป็นการพระราชทานโอกาสแก่ราษฎรในพื้นที่ให้มีที่ทำกินอันจะส่งผลให้ราษฎรมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นโดยโครงการประกอบด้วยหน่วยธุรกิจ สี่ หน่วยได้แก่อาหารหัตถกรรมการเกษตรและการท่องเที่ยวครอบคลุมพื้นที่กว่า เก้าหมื่น ไร่ให้ประโยชน์แก่ราษฎร ยี่สิบเก้า หมู่บ้านประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คน
ตอนนี้เรามีแพะทั้งหมดต้องผสมกันไม่ให้ข้ามกับเหมือน inbreed มากนะสองร้อยตัวนะคะโดยถ้าเป็นพันธุ์แท้เนี่ยก็คือประมาณร้อยกว่าตัวเนี่ยก็จะเป็นลูกผสม
วันนี้ที่ศาลาประชาคมอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร นายสมดีคชายั่งยืนผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเป็นประธานเปิดโครงการแว่นตาผู้สูงวัยในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมกับมอบแว่นสายตาแก่ผู้สูงอายุในพื้นที่อำเภอท่าแซะ ซึ่งมูลนิธิสงเคราะห์เด็กสภากาชาดไทยร่วมกับกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการห้างแว่นท็อปเจริญจัดขึ้นเพื่อสนองพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีด้วยทรงตระหนักถึงปัญหาของโรคตาและปัญหาค่าใช้จ่ายจากการรักษาซึ่งเป็นอุปสรรคสำคัญในการใช้ชีวิตของผู้สูงวัย โดยออกหน่วยให้บริการตรวจวัดสายตาและรักษาโรคตาให้กับผู้สูงอายุในถิ่นทุรกันดารที่มีความยากจน ทั้งนี้หากพบผู้ที่มีอาการทางสายตาและไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยการตัดแว่น อาทิโรคต้อกระจก จะประสานการส่งต่อผู้ป่วยไปรับการผ่าตัดลอกต้อฝังเลนที่ศูนย์รักษาตาท็อปเจริญจักษุโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ โดยในวันนี้มีผู้ไปรับบริการกว่า ห้าร้อย คน เช้าวันนี้ที่โรงเรียนบ้านหนองแกหนองโลหมู่ที่ เก้า อำเภอจตุรพักษ์พิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด นายอนุสรณ์แก้วกังวานผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด นำหน่วยแพทย์เคลื่อนที่มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือพอสว ประจำจังหวัดร้อยเอ็ด และโครงการจังหวัดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประชาชน ออกหน่วยให้บริการตรวจรักษาราษฎรในพื้นที่บ้านหนองแก ซึ่งตั้งอยู่ห่างจากตัวจังหวัดร้อยเอ็ด สี่สิบหก กิโลเมตร มี หนึ่งร้อยยี่สิบ หลังคาเรือน ประชากร ห้าร้อยสิบสาม คน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ปัจจุบันพบผู้ป่วยโรคมือเท้าปากจำนวนหนึ่งราย ราษฎรในพื้นที่ได้ตระหนักถึงปัญหาของโรคติดต่อดังกล่าว จึงได้รณรงค์ควบคุมป้องกันโรค โดยมีกิจกรรมการอบรมให้ความรู้แก่ผู้นำชุมชน บุคลากร องค์กรต่างๆ รวมทั้งขอความร่วมมือจากครูและนักเรียนในโรงเรียน ในการร่วมรณรงค์ควบคุมและป้องกันโรคอย่างสม่ำเสมอ โดยมีกิจกรรมการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายทุกเจ็ดวัน และร่วมกันพัฒนาสิ่งแวดล้อมทุกหนึ่งเดือน เนื่องในโอกาสมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองสิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ประสบกนิกรทุกหมู่เหล่าล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม
ก็รู้สึก ประทับใจนะฮะหมายถึงว่าซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับที่พระองค์ท่านทรงเหน็ดเหนื่อยพระวรกายนะครับ ทุ่มเทมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือปวงชนชาวไทยมาตั้งแต่พระองค์ท่าน ทรงขึ้นครองศิริราชสมบัตินะครับ จะเห็นว่าพระองค์ท่านทรงบุกป่าฝ่าดงเพื่อจะช่วยเหลือประชาชนโดยไม่ได้เดือดร้อนมันโดยไม่คิดถึงว่าพระองค์จะต้องเดือดร้อน แต่เพราะต้องการให้ประชาชนมีความสุข อยู่อย่างยั่งยืนนะครับเพราะนั้นขอให้ปวงชนชาวไทยได้ตระหนักถึงสิ่งพระองค์ท่านทรงทุ่มเทและเสียสละเพื่อปวงชนชาวไทยมาอย่างยาวนานเนี่ย ได้น้อมนำเอาแนวทางที่พระองค์ท่าน เสียสละเพื่อประชาชนชาวไทยเนี่ยได้มาช่วยกันมาเสียสละเพื่อจะช่วยคนไทยด้วยกันให้อยู่รอดในภาวะวิกฤตอะไรก็ตามเนี่ยเพื่อจะได้มี พลัง ช่วยเหลือกันทำให้สังคมไทยเราเนี่ยอยู่อย่างยั่งยืนแล้วก็ปองดองสามัคคีซึ่งกันและกันครับ
ช่วงนี้ขอเชิญพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาเพื่อให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าได้น้อมนำไปเป็นหลักในการประพฤติปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและส่วนรวมรวมถึงประเทศชาติต่อไป
การทำงานสร้างเกียรติยศชื่อเสียงและความเจริญก้าวหน้า นอกจากจะต้องใช้วิชาความรู้ที่ดีแล้ว แต่ละคนยังต้องมีจิตใจที่มั่นคงในความสุจริต และมุ่งมั่นต่อความสำเร็จเป็นรากฐานรองรับ พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันอารยาสุวิเศษศักดิ์ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ